สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube และแฟนเพจศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ วันนี้ก็มี FC นะครับ ขี่รถมาหานะครับผม เนี่ย FC จังหวัดสารคามนะครับ นี่ฮะ ฝากขายครับคันนี้ นี่ฮะ ดี โฟร์ ดี ครับ อ่า Toyota ดี โฟร์ ดี เครื่อง สองพันห้าร้อย ครับ นี่ฮะ ตัวนี้เป็นโฟร์นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ นี่ฮะ ยังยืนทรงสวยๆเลยครับคันนี้ เนี่ย ดี โฟร์ ดี ครับ ยังสีเดิมๆครับ ยังสีเดิม นะฮะกันชนมี การสอยรั้วมาเรียบร้อยแล้วข้างหนึ่งครับ โดยรวมยังโอเคครับคันนี้ นี่ฮะ รถจดทะเบียนปีสี่ห้านะครับนี่ฮะหน้าเล่ม ขับโฟครับ ยางยังใช้ได้นานครับ นี่ฮะ โอ้ฝั่งนี้มี นี่ฮะ โดนรอยครับยังสีบางๆเลยครับ ยังบางๆเลย คัดทรงคัดสีไม่ต้องพูดถึงครับ นี่ฮะ สวยครับ
คนอยู่แต่หนึ่ง คนประตูนี่ล่ะ
นี่ฮะ
มอเตอร์ไซค์ล่มใส่ไม่
ว่า
ไม่ได้สีบ่คือกันเห็นบ่
เก็บโอ้เก็บสี
แหนเก็บบานเดียวนอกนั้นเดิมเบิด
เก็บ อ๋อตัวนี้
มอเตอร์ไซค์ล่มใส่
ทำสีแล้วครับข้างหนึ่ง นี่ฮะ โฟเนี่ยโอ้โหเอาไปวิ่ง ส่งน้ำมันเนี่ยได้การเลยครับ นี่ฮะ กันชนมีบุบหน่อยครับ นี่ฮะ แต่ราคานี้ก็มันก็พอได้นะครับไป ขับไปส่งน้ำหมอกน้ำมันนะครับนะฮะ เป็นโฟนะครับลงลงให้ลงนาได้สบายเลย มามาดูภายในครับ นะ
เดิมเบิดแม้แต่ทางเบาะยังว่าได้เฮ็ด
อ่า
ขายตามสภาพเครื่องก็ตามสภาพ
เดิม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  โอเคครับภายในก็โอเค <laughs> จบไฟฟ้าครับ ตัวนี้มามาดู ฝั่งคนขับ นะฮะ พวงมาลัยยังเป็นธรรมดานะครับ ยังไม่เป็นอ่ะ เอ บี เอส นะ อะไร เบาะฝั่งคนขับก็ขาดครับขาดหน่อย ข้างนี้นะฮะ ก็พอได้ครับ ผมไม่รู้นะครับว่าท้องตลาดเขาขายกันยังเท่าไหร่นะครับคันนี้นะ นี่ฮะ ระบบเกียร์ระบบอะไร ภายในก็สะอาดสะอ้านดีครับ มีชุดเครื่องเสียง มามาดูเครื่องครับ ดูรถได้นะครับโทรโทรเบอร์โทรที่ผมลงไว้ใต้คลิปนะครับ
ขายตามสภาพ
ขายตามสภาพ
สิ้น
สิ้น
เล่าเรียนมัว แต่เครื่องยังแน่น
อ๋อ เครื่องเยิ้มหน่อยครับ นี่ฮะเป็นเทอร์โบครับตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวสุดท้ายเนาะตัวนี้เนาะไม่เป็นก้อนจะเป็นวีโก้บ้างนี่เนาะ
บ่
บ่
รุ่นแรกของดีพอดี
บ่
แม่น เขามาเร็วรุ่นแรก
อ๋อ นี่ฮะเครื่อง มันรถมันหลายปีแล้วครับใช้กุญแจรถจะเลย ก็ธรรมดานะครับอ่ะสตาร์ทบ้างนะ โอ้เครื่องมีไอหน่อยครับ นะฮะ โอ้เปิดมาได้ปะเนี่ย
ฮะ
เปิดเปิดนะ เครื่องรวมอ่ะ
บ่เทอร์โบ
มันก็รวมเนี่ย
เทอร์โบมันขาดแห้งเลย
บ่
แล้วมันดูดเลย มันเลยมาดับ
โอ้ เทอร์โบห้าง
เนี่ย
ครับ ขายตามสภาพครับ ตอนนี้ ก็ลองมาดูครับ ลองโทรติดต่อดูนะครับเพราะว่า เป็น FC นะครับมาฝากขายนะครับคันนี้นะ นะฮะ ไม่สี่แสนกว่าโลครับ ระบบกระจกครับ ขึ้นลงปกตินะครับ ข้างหลัง อ่าขึ้นได้ลงได้ครับ ฝั่งนี้อ่าโอเคครับขึ้นได้ลงได้ ฝั่งนี้อ่าโอเคครับ ระบบไฟฟ้ายังดีอยู่ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวทดสอบแอร์ครับ โอ้แอร์เย็นดีครับ ลองมา คุยได้ครับผมรถ เพราะว่าเป็นรถขายตรงนะครับคุยกันได้ นะฮะขับโฟ อ่ะ ฝากไว้ด้วยครับกับรถ ดี โฟร์ ดี ปีสี่ห้าครับ นะฮะเอกสารมีนะครับ ขายอยู่ที่สองแสนบาทโอ้เงินเยอะแยะเลยเนาะ ขายอยู่ที่สองแสนบาทครับ ติดแต่เครื่องครับเครื่องมีไอครับ นะฮะ ดี โฟร์ ดี เดี๋ยวผมเอาเบอร์โทร ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับคันนี้นะ ก็ลองไป ติดต่อสอบถามดูครับผมคุยกันได้ครับถ้าใครสนใจจริงๆนะครับ เป็นรถ ดี โฟร์ ดี ครับ Toyota ดี โฟร์ ดี ฝากขายนะฮะ เฮียแกขับมาเล่นด้วยลูกค้าสารคาม นะครับผมคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากไว้ด้วยครับกับ รถ ดี โฟร์ ดี โฟวินนะครับคันนี้ เนี่ยก็ตามที่รีวิวไปแล้วนะครับผม พวกระบบไฟพวกอะไรก็โอเคครับ ไปคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ